สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไฟก็พาทุกคนนะคะ มาอยู่ที่โครงการ เดอะเน็กซ์ วิลเลจ นะคะ พิกัดนะคะ มาบยางพรซอย ยี่สิบเอ็ด นะคะ โครงการนี้นะคะอยู่ใกล้อมตะซิตี้นะคะ แถมราคาไม่แรงด้วยนะคะ มีทั้งแบบ สอง ชั้นแล้วก็ชั้นเดียวนะคะ ใครที่ชอบแบบไหนเข้ามาดูบ้านได้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะไฟจะพาทุกคนไปชมบ้านตัวอย่างกันนะคะ ทั้งสองไทป์สองแบบเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ตามไฟเข้ามาเลย นี่นะคะ เราก็มาถึงบ้านตัวอย่างแบบสองชั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวไฟจะพาทุกคนเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันนะคะ ตามไฟเข้ามาเลย นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในบ้านตัวอย่างนะคะ ด้านล่างนะคะ ปกติแล้วก็จะโล่งนะคะ ไม่มีอะไรเนาะ ก็อันนี้คือทางโครงการก็จะ built-in จัดตกแต่งให้เราดูเป็นตัวอย่างเนาะ สำหรับใครที่คิดไอเดียตกแต่งบ้านไม่ถูกใช่ไหมอ่ะ นี่เห็นไหมทุกคน เขาก็จะจัดเป็นสัดเป็นส่วนให้เนาะ เห็นไหม สวยนะคะ อ่ะ ไปดูโซนห้องน้ำกันนะคะ ด้านล่างจะมีห้องน้ำให้หนึ่งห้องนะคะ ไว้รับแขกนะคะ ทุกคน อยู่ด้านนี้นะคะ นี่เลย กว้างอยู่นะคะ ส่วนหลังบ้านนะคะ หลังบ้านก็จะเทพื้นให้แบบนี้เลยนะคะ อ่า ก็จะโล่งนะคะ โล่งสามารถใช้เป็นลานซักล้างได้นะคะ อ่า เดี๋ยวไฟจะพาทุกคนเข้าไปดูชั้นบนนะคะ เข้าไปว่าซ่านขึ้นไปดูชั้นบน อ่า ไปค่ะ ตามไฟเข้ามาเลย อ่า นี่นะคะ ชั้นบนนะคะ ขึ้นมาปุ๊บ เราจะเจอห้องน้ำเลยอันดับแรกนะคะ เป็นห้องน้ำอีกห้องนึงนะคะ อ่า เอาไว้ใช้แบบส่วนร่วมนะคะ นี่เลยเนาะ เอาไว้อาบน้ำ ทำมันแบบกิจวัตรประจำวันเนาะ อ่ะ และส่วนห้องนอนห้องที่หนึ่งก็จะอยู่ฝั่งทางนี้นะคะ ก็นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งนะคะ ป้ายก็ถือว่าทางโครงการจัดตกแต่งให้อย่างสวยงามเลยเนาะ นี่นะคะ ก็จัดไว้แบบว่านั่งมองวิวแบบบรรยากาศตอนเช้าอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ ก็ถือว่าโอเคนะคะทุกคน อ่า แถมมีระเบียงให้ด้วยนะ นี่ มีระเบียงให้ด้วย ไว้นั่งจิบกาแฟตอนเช้านะคะทุกคน อ่า มุมนี้ก็ใช้ทำงานได้นะคะ อ่ะ วางโต๊ะใช้ทำงานได้เลย อ่า ไปดูห้องนอนห้องที่สองกันนะคะ ตามไปมาเลยค่ะ ฝั่งทางนี้ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สองนะคะ ก็กว้างเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็มีหน้าต่างไว้เปิดรับลมให้ทั้งสองด้านนะคะอ่าก็มุมนี้ก็สามารถจัดเป็นมุมที่แบบว่าสามารถทำงานได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนอ่าแล้วก็จะมีอีกมุมนึงนะคะ ที่อยู่ฝั่งทางนี้ก็สามารถวางตู้เสื้อผ้าได้นะคะ ตรงนี้เนาะอ่าก็ถือว่าโอเคนะคะ โอเคแล้วก็ลงตัวมากนะคะ แถมราคาก็อยู่ที่ล้านกลางๆเองนะคะ ไม่แรงนะคะ ทุกคนไม่แพงด้วยเนาะสำหรับพื้นที่ประมาณนี้ทำเลประมาณนี้นะคะอ่าใกล้ที่ทำงานขนาดนี้นะคะ หายากมากนะคะ จะบอกเลยว่าบ้านราคาประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวลงไปคุยกันข้างล่างต่อดีกว่านะคะตามค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะแพทย์ก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ ที่อยู่ใกล้ที่ทำงานนะคะ โครงการนี้นะคะ ใกล้อมตะซิตี้มากๆเลย ใกล้ตลาดนัดมาบยางพรนะคะเซเว่นอีเลฟเว่นแก๊ปถึงนะคะ เป็นโครงการใหญ่เลยทีเดียวนะคะทุกคน แถมราคาถูกด้วยนะคะอ่าสำหรับใครนะคะที่อยากยื่นกู้บ้านนะคะ หลังนี้โครงการนี้นะคะ เพียงแค่มีสลิปเงินเดือนนะคะ รับรวม หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นแปดพัน นะคะ ไม่มีภาระนะคะ สามารถยื่นกู้คนเดียวได้เลยนะคะ แล้วสำหรับใครที่มีภาระนะคะ สามารถกู้ร่วมได้ถึงสามคนเลยนะคะทุกคนอ่าสำหรับอาชีพอิสระค้าขายนะคะ ก็สามารถยื่นกู้ได้เหมือนกันนะคะ เพียงแค่ว่าเดินบัญชีทำบัญชีรายรับรายจ่าย วางแผนดีๆนะคะอ่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้รายละเอียดก็สามารถทักเข้ามาสอบถามไปได้ หรือจะโทรเบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ เบอร์โทรไฟเองนะคะ โทรติดต่อไฟได้ตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้ไฟขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย